5 4 3 2เริ่มที่พี่ออฟก่อนเลยฮะวันนี้งานแถลงข่าวค่ะก็มีโคราชเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ MonoOriginal นะครับ แล้วก็ ที่ให้เราทำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ เมเจอร์ ครับที่ ฉายหนังของเรา ก็ เราเปิดที่นี่นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอีสาน เพราะฉะนั้น ดีที่สุด ถูกต้องที่สุด ก็คือมาเปิดที่อีสาน
สำหรับชื่อเลยภาพยนตร์ค่ะก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าห่าก้อมคืออะไรครับพี่ออฟ
ไปดู
<laughs> จบเลยนะ ถ้าจะดื่นไงฮะอาจจะยังไม่รู้ความหมายของชื่อภาพยนตร์
มันก็คือมันมีหลายความหมายนะพญาปอบ ก็ได้คำว่าพญาปอบในที่นี้หมายถึงว่า มันเหนือปอบอ่ะ สอง ข้อมูลที่ผมได้มานะไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่า คือหมอธรรมที่เลี้ยงผี หมอธรรมเนี่ยเขาเลี้ยงปอบไว้ เลี้ยงปอบไว้หลายตัว เสร็จแล้ว ส่งไปเข้าคน อันนี้หมอไม่ดีนะ หมอไม่ดีหมอผีเรียกหมอธรรมหมอธรรมที่ไม่ดี ก็ส่งปอบไปเข้าแล้วก็ให้เขามารักษา ตัวเองก็ได้ชื่อเสียงได้เงินทองได้อะไร ส่งมาหลายหลายตัวทุกตัวทุกตัว พอ ส่งไปเข้าไปปราบออกไปก็ส่งไปเข้าอีกคนหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แต่ผีมัน นับวันมันแข็งแรงขึ้น มันก็ ย้อนเข้ามาที่ตัวหมอธรรม ทีนี้ปอบธรรมดาเนี่ยนะ ก็คือคนธรรมดาเป็นปอบ ก็เรียกว่าปอบ ห่าก้อมคือหมอธรรมที่เป็นปอบ คือคนมีวิชายังเป็นปอบอ่ะเพราะฉะนั้น สามารถแปลงกายเป็นใครก็ได้ เป็นเย็บพอไปนั่งกินเป็น
ได้หมดได้ทุกคนได้
ได้หมด ได้หมดได้หมดเลย
แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้เองเราจะนำเสนอมุมมองยังไงครับ
มีครับเรื่องแรกก็บอกว่าเรื่องนี้นะสิ่งแรกที่ทำคือความสนุกสนานก็คือ หลอก หลอนแน่นอนมี เนื้อหาสาระมี เนื้อหาสาระ ปอบ เปรียบเทียบ ง่ายๆก็คือกิเลสคนนั่นแหละ ถ้ามันก็เกาะกินเข้าไปมากๆก็เรียบร้อยมัน ใช่ไหม ก็ มีแน่นอนเนื้อหาสาระในภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอก บนเวทีก็คือว่าการนำเอาเนื้อหาสาระไปศึกษาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นี่เป็นเป้าหมายสูงสุดของภาพยนตร์หนึ่งเรื่อง
ยากไหมครับพี่อ๊อฟกับการที่เอาแบบความเชื่อพื้นบ้านมาใส่ในภาพยนตร์ด้วย
ไม่ยากหรอกเพราะว่า เขาเชื่ออยู่แล้ว ปอบ กับคนอีสาน ยังอยู่ และจะอยู่ไปอีกนาน ความเชื่อเรื่องตรงนี้ปัจจุบันก็มี และปัจจุบันคนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ ก็ยังมี มันคือคนที่ไม่มีที่ยืนในสังคมอ่ะ คนที่ถูกเขี่ยออกจากสังคมอ่ะ เยอะแยะไปหมด
การถ่ายทำนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็ หาซินกวันเพื่อให้เจอ
พี่ครับพูด
ส่วนมาก กูเช้าทุกวัน
ทุกวันเลยเหรอ
ก็
เหมือนตอนกลางคืนเนาะ
มันซีนกลางคืนน่ะ
อ่าฮะ
มันซีนกลางคืนน่ะ ก็ต้องถ่ายกลางคืนสิ
แต่ก็ได้ลูกสาวมาช่วยนะพี่บีใช่ไหมฮะพี่บีเป็นไงบ้างฮะกับเรื่องนี้โปรดิวเซอร์เลยคุณพ่อ
ครับ เอาพูดมั่ง
ค่ะก็
inspiration
ดีใจที่วันนี้มาถึงแล้วนะคะ ก็เป็นวันที่ทุกคนก็มารวมตัวอีกรอบนึงหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน แล้วก็ เป็นวันที่ หนังเรื่องห่าก้อมเนี่ยจะได้ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ
ก่อนจะมาเป็นผลงานชิ้นนี้เราวางแผนกับคุณพ่อเราไว้ยังไง
ก็ช่วง pre-production นะคะก็ไม่ได้นานมากเพราะว่าเหมือนตัวคนเขียนบทแล้วก็มีที่ปรึกษาเป็นพี่ยุ่นยิ่งยศด้วยนะคะ แล้วก็ปรึกษากับทางทีมโมโนนู่นนี่นั่นด้วยเรื่องแบบทำยังไงดีออกมาเป็นยังไง แล้วพอ cast เนี่ยก็ได้คุณแม่ช่วย cast รุ่นใหญ่
อ่า
คือแม่เปิ้ลกับแม่จิ๋มอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบโหบทท้าทายมากส่วนน้องๆก็ดีใจมากที่ cast ออกมาครั้งแรกๆก็คือตรง character เลย happy มากส่วนมอนนี่ก็คือเป็น เพชรที่เราไม่รู้สึกว่าไปเจอมาได้ยังไงก็ไม่รู้คือแบบ แบบแบงค์ใน character ที่ถูกต้อง ก็เลยรู้สึกว่า happy กับ cast มากๆว่าตรงตามบท แล้วก็ทุกคนพยายามในการที่จะทำให้เป็น character ออกมาให้ได้ดีที่สุด ทุกคนตั้งใจมาก happy มากๆ
เรากดดันไหมครับด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ไงแล้วต้องมาทำภาพยนตร์เกี่ยวกับความเชื่อด้วย
กดดันที่ว่าเราจะทำออกมาได้ดีเหมือนบทหรือเปล่าด้วย แล้วก็การประสานงานกับทีมงานเบื้องหลังต่างๆ การปั้น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเอฟเฟกต์ของคุณแม่ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยออกมาจะสมจริงพอไหมหรือว่าจะเหมือนออกมาที่เราคิดหรือเปล่าเลยต้องประสานงานกับทุกๆฝ่ายเหมือนกัน ก็ดีใจที่ทีมงานทุกคนก็คือแบบ get เพราะทำงานมาด้วยกันสักพักด้วย แล้วก็ทุกคนก็พยายามทำออกมาให้ดีที่สุด แต่งทีก็ชั่วโมงนึงแต่งทีก็ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบใส่ความตั้งใจตรงนี้เข้าไปมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าเราต้องไปศึกษาข้อมูลเชิง ด้วยเมื่อปอบนะครับภาพยนตร์
ใช่ค่ะอย่างทีมสไตลิสต์ก็จะมีนำเสนอมาว่าเอ้ยพอเป็นอย่างนี้ดีไหมแล้วก็เพิ่มเสริมเติมแต่งเข้าไปว่าเออเป็นแบบนี้ก็ดีอะไรเงี้ยแบบเพิ่มตรงนี้หน่อยลดตรงนั้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะช่วยๆกันเป็นทีมแล้วก็ทางพี่ๆเขาก็แบบ manage ทุกอย่างให้มันเกิดขึ้นได้แล้วก็ปิด job สวยงามมากค่ะ
อยู่เช้าเหมือนแบบคุณพ่อเลยใช่ไหม
ทุกเช้าค่ะคือสิ่งกลางวันที่เห็นในเรื่องเนี่ยคือเป็นช่วงเย็นที่เรามากินข้าวแล้วก็ถ่ายกลางคืนต่อถึงเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ แต่กับการที่เราให้เป็นแบบโปรดิวเซอร์นั่งอยู่ตรงนั้นเราได้เห็นภาพหลังกล้องไปยังไงบ้าง
ก็ความจริงก็ออกมาตามบทเลยนะคะค่อนข้างแต่ว่าก็มี ปรับหน้างานบ้างเพราะว่าด้วยสถานที่ด้วยหลายๆอย่างก็มีปรับบ้างนิดหน่อยแต่ว่าแทบจะไม่หลุดจากบทเลยค่ะบาง dialogue บางทีคุณพ่อฟังแล้วแบบเฮ้ยแบบนี้ดีกว่าไหมก็มีปรับกันหน้าเซ็ตด้วยต่างๆด้วยค่ะ
แต่จริงๆแล้วค่ะก็ไม่คือไม่ใช่แค่คนอีสานดูได้แต่เป็นคนทั่วประเทศไม่ว่าภาคไหนก็ดูได้ยังไงบ้างครับ
ใช่บีว่าภาษาอีสานไม่ได้ยากขนาดนั้นที่จะฟังไม่แน่ไม่รู้นะคือเรารู้สึกว่าพอเราดูเรื่องนี้หลายรอบมากๆเราสามารถเข้าใจได้เลยอาจจะมีบางคำที่แบบ ลึกมากๆอย่างเช่นแบบคันแขวเนี่ยน้องเนี่ยพูดน้องก้องพูดคันแขวว่าอะไรคือคันแขวอ๋อแบบว่าแบบหมั่นไส้หมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่ว่าโดยรวมฟังง่ายค่ะแล้วก็มีซับด้วยแล้วก็ไม่ได้ดูยากเพราะเราว่า
อ๋อ อ่าฮะ
บริบทของเรื่องอ่ะเป็นสิ่งที่สามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันแล้วหลายๆคนน่าจะลิงก์ได้ว่าอ๋อเหมือนบ้านนู้นเลยเฮ้ยเหมือนบ้านนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทุกคนดูได้ดูง่ายแล้วก็ได้ความบันเทิงได้ข้อคิดด้วยค่ะ
แปลว่าคนภาคไหนก็รู้จักปอบใช่ไหมครับพี่หยอม
คือคนทุกภาคนะในประเทศนี้สามารถเป็นปอบได้เอาแค่นี้ สามารถเป็นปอบได้
อ่า ใน part นักแสดงบ้างนะฮะ ไม่จิบกันเลย รับศึกหนักสุดๆเลยนะฮะเรื่องนี้
อืมแน่ เราก็เรียน
คือถ้าในฐานะนักแสดงเนี่ยเราย่อมอยากได้บทที่พิสูจน์ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ต้องขอบคุณบทเรื่องนี้ที่ ให้ครบรสจริงๆให้ได้ใช้วิทยายุทธได้ใช้วิชาความรู้ที่ครูบาอาจารย์ท่านสอนสั่งมาได้ครบมากๆถือว่าเป็น คงไม่มีอีกแล้วค่ะบทแบบนี้คงไม่มีโอกาสได้ใครได้หยิบยื่นให้อีกแล้วก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่ออฟขอบคุณน้องบีบีขอบคุณโมโนขอบคุณพี่ออฟแต่พี่แดงกัญญาด้วย ที่มอบหมายภารกิจสำคัญในชีวิตให้อีกบทบาทหนึ่งขอบคุณค่ะ
เรียกว่าในเรื่องเราต้องแต่ง แปลง
ใช่
เป็นไงบ้างครับ
แปลงหมดตั้งแต่
แปลง
เส้นผมยัน แต่ถามว่ามันทำให้เราอินนะ มันทำให้เรารู้สึก ดิ่งลึกลงไปในภาพยายพร พอเรารู้สึก happy พอแต่งตัวหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะนั่งนิ่งแล้วเราก็ inner เราก็จะคิดถึงว่ายายพรโดนอะไรอะไรไง มันเลยทำให้เราลุกออกไปเป็นยายพรได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรเลยค่ะคือน้องบีบีดีตรงที่น้องบีทำให้เรา แปลงร่างจากข้างนอก แต่พอข้างในลึกๆเนี่ยก็ได้พี่ออฟมาไงมันก็เลยผนวกรวมกันทำให้เราแสดงได้ง่ายขึ้นค่ะ
ตอนแรกเครียดนะฮะหรือกดดันนะฮะกับ
แน่นอนเพราะว่าหนึ่งบทดีแล้วก็มันมีดราม่าเยอะมีอารมณ์เยอะมี action มีอะไรหลากหลายซึ่งแบบ เราอายุเยอะไงเราก็รู้สึกเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเนี่ยแต่ พี่อ๊อฟก็ช่วยให้เราแบบทีละช็อตทีละช็อตมันก็เลยทำให้เราดำเนินการแสดงได้โดยสะดวกค่ะ
เรียกว่าตัวละครตัวนี้จะสะท้อนยังไงบ้างฮะในเรื่อง
สะท้อนความเป็นมนุษย์ทุกอย่าง
คือ
คือค่ะ
พี่จิ๋มเนี่ยรับบทเป็นปอบประจำหมู่บ้าน ไก่ตาย อีพร คนตายอีพรหมาตายอีพร
คนกับปอบอันไหนน่ากลัวครับ แปลว่าเรื่องที่สอง
คน คนค่ะ คนค่ะคือปอบเนี่ย เราอ่านเขาได้ เขาออกบอกตรงๆว่าเขาเป็นปอบเขากินนู่นนั่นนี่ แต่คนเนี่ย จิตมนุษย์ยากแท้หยั่งถึง เราไม่สามารถมองคนคนนี้ทะลุปลุกโปร่งได้ อันนี้คือน่ากลัวกว่า
อีกหนึ่งท่านฮะยังไงครับพี่
เหมือนสลับกัน
บอกจริงๆได้นะ
เป็นแม่น้อยค่ะ
ด้วยในเรื่อง
เป็นแม่น้อย
เป็น ยังไงบ้าง
ไอ้นี่เป็นแม่นี่
เป็นแม่นี่ ลูกหล่อไหม หล่อเนาะ
ได้เลย
แล้วไม่ถูกกันมีอะไรที่ขัดแย้งกัน
ไม่ถูกกัน เป็นหนูว่า จริงๆอ่ะได้เล่นเรื่องห่าก้อมนี่คือเขาเรียกอะไรนะของขวัญพิเศษของเปิ้ลเหมือนกันนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ออฟพี่ เพราะอย่างที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลได้กลับมาเหมือนได้กลับมาอยู่บ้าน เหมือนได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วเรื่องนี้ทำให้ ไม่ใช่แค่คนภาคอีสาน คนทุกๆภาคได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคน ภาคอีสานด้วย แล้ว ได้เข้าถึง ความรู้สึกของครอบครัวที่เฝ้ารอคนที่รัก ไม่ว่าจะเป็นลูก ของเราเองที่ไปแบบว่า อยู่ต่างบ้านอยู่ต่างจังหวัด เฝ้ารอคอยเขากลับมา และพอเขากลับมาเราดีใจ แล้ว เขาอาจจะไม่ได้อะไรกับเราก็ได้ใช่ไหมคะ มันเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของความรู้สึกนั้น แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่า อาจจะเป็นสิ่งที่คุณมองเห็นว่าเอ้ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นคุณแม่ที่น่ารักเนาะเป็นคุณแม่ที่บอกว่าเป็นชาวบ้านที่แบบ ทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณมองอาจจะไม่ได้สิ่งที่คุณมองก็ได้
แล้วพี่เปิ้ลก็ไป
สิ่งที่เป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้ ประมาณนั้นค่ะ
สิ่งที่ไม่เป็นก็อาจจะเป็นก็ได้
เริ่มเดาออกได้เลย
ประมาณนั้นนะคะ
สามารถเดาออกได้เลยนะ
พูดไม่ค่อยถูก
แต่พี่เปิ้ล
ทุกคนละทุกคนในตัวแสดงทุกคน
ทุก คนมีสิ่งดีและไม่ดีอยู่ในตัวของตัวเองอย่างที่พี่ออฟบอกทุกคนมีปอบอยู่ในตัว
แต่แค่
มันขึ้นอยู่ที่ว่าคุณจะเอาปอบออกมาหรือเปล่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นคือก็ต้องไปดูค่ะห่าก้อม
กับลูกชายเลยฮะ
ค่ะคุณลูกชายค่ะเชิญค่ะ
คุณคะยังไงฮะ ใช่ กับบทบาทที่ได้รับ
ก็ บทบาทที่ได้รับนะครับ ก็ เป็นอะไรที่แบบ ไม่เคยทำมาก่อนนะครับ เลยรู้สึกว่า ก็ขอบคุณครับขอบคุณพ่อออฟนะครับคุณพี่บีบีครับผมที่ให้โอกาสผมนะครับ จริงๆแล้ว ผมไม่รู้มาก่อนว่าจะได้มาเล่นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าได้มาแล้วก็รู้สึกว่าต้องอยากต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมี หลายหลายอย่างที่มันยากสำหรับผมนะครับ เพราะมันเป็นการเริ่มต้นใช่ครับแต่ผมมองว่าแบบ ถ้าเราไม่ลองทำมันจะไม่มีแบงค์ในวันนี้ใช่ครับ ก็เลยรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับ ที่ได้ร่วมงานกับพ่อครับผมวันนี้ก็ ดีใจมากๆใช่ครับ
นี่ถือเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
ใช่ครับภาพยนตร์เรื่องแรกเลยครับ รู้สึกเหมือนเราได้รับ โอกาสที่ยิ่งใหญ่นะครับ แบบ ไม่มีคำจะพูด
แต่กับบทที่ได้รับตอนแสดงเป็นยังไงบ้าง
บทที่ได้รับตอนแสดงก็ เป็นเด็กผู้ชายที่หัวดื้อนะครับเป็นคนที่ คือไม่ฟังแล้วก็อารมณ์ร้อนนะครับ เราต้องรอติดตามครับผม
ทุกคนกลัว spoil หมดเลย
แต่รับรองว่าตัวละครทุกตัวละครเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำการบ้านหนักไหมฮะกับการแสดงงานนี้
ส่วนตัวผมก็ กดดันมาก เพราะว่าไม่เคยเล่นมาก่อนครับ แต่พอแบบมี เรียนการแสดงอย่างเงี้ยผมก็มาเรียนนะครับผมตั้งใจแบบอยากลองดูสักตั้งหนึ่งนะครับ อยากลองแบบ ดูว่าเรามีความสามารถ ที่จะเล่นได้ไหมใช่ครับ พอได้รับโอกาสก็เลยทำให้เต็มที่ครับ แบบ ได้เรียนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก ได้อะไรใหม่ๆเยอะเลยครับ
แต่รับรองว่าภาพยนตร์เรื่องนี้สนุกและหลอนสยองแน่นอน
รับประกันความ น่ากลัว
นะฮะ
spoil เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูดีกว่า
อีกหนึ่งรับโต้ไหมรับโต้รับ
จะหยุด
ครับสวัสดีครับ
ว่าเป็นไงบ้างสำหรับเรื่องนี้เองครับ
ก็ น่าจะเป็นภาพยนตร์ที่ สนุกมากๆเลยครับผมก็ยังไม่ได้ดูผมก็อยากดูแล้ว <laughs> ก็ได้รับบทเป็นวิเชียรครับก็เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีครับ เป็นคนดีของหมู่บ้านครับที่คอยแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านครับ แล้วก็โตไปไม่โกงครับ ครับแค่นี้แหละครับ
ไม่กับบทเป็นไงบ้างฮะเรียกว่าสนุกขนาดไหนกับตัวละครที่ได้รับ
อ๋อ ตัวละครก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจมากครับเพราะว่ามันมีหลายมุมมองหลายมิติครับแล้วก็ทำการบ้านเกี่ยวกับการเป็นผู้นำคนอะไรเงี้ยครับแล้วก็วางแผนก่อนที่จะเข้าซีนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ วางมาดวางอะไรให้หมดครับอบตผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ยครับก็สนุกมากครับแล้วก็ เป็นคนดีของสังคมครับ
เรียกว่าคนดี100% เลย
ครับ
เราอยู่ว่างานอาจารย์เราเป็นไงบ้าง
ค่ะก็
เข้ามา
ถ้าในเรื่องก็รับบทเป็นเมย์ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นหญิงสาวที่อยู่ในหมู่บ้านค่ะ ที่เป็นคนชอบคิดว่าเราหลอนจนเป็นประสาทซึ่งมันก็จริงหลอนจนเป็นประสาทจริงๆ แต่ต้องบอกว่ามันมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้เราเป็นแบบนั้น ต้องรอติดตามในเรื่องละกัน เพราะว่าพูดไปมันก็ spoil ไม่ได้
แต่หนักไหมครับบทบาทที่ได้รับการแสดงตอนถ่ายทำ
ก็ถือว่าเป็นบทที่ตั้งแต่วิวแสดงมาบทนี้เป็นบทที่ท้าทายที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นบทที่หนักมากๆ ตัวละครตัวเนี้ยเจออะไรมาเยอะมากๆค่ะ ต้องขอบคุณครูจิ๋มค่ะ ที่ช่วยสอนการแสดงให้ แล้วก็ขอบคุณพี่บีแล้วก็พี่ออฟมากๆค่ะ ที่มอบโอกาสให้กับวิวค่ะ
เรียกได้ว่าได้รับวิชา จากสองท่านเลยนะฮะหรือว่าไงฮะ
ใช่ค่ะ
คุณแม่
ออกจากคุณแม่เลยใช่ไหม
ค่ะ
แม่ใครตะขาบ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างตอนแบบว่าตอนเราได้เห็นผลงาน แม่จิ๋มในเรื่องที่เราต้องแสดงด้วย
ขนลุกค่ะ ส่วนตัวในเรื่องอาจจะ spoil ไม่ได้แล้วกันเนาะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็วิวก็ดูหน้ามอนิเตอร์ค่ะ ที่แม่จิ๋มแสดงค่ะขนลุกมากๆเลยเพราะว่าพลังของแม่มันแบบออกมาทำให้เราเห็นนะคะ ใช่ต้องรอติดตามแล้วกันค่ะ ค่ะ
สองหนุ่ม
บิดเอาบิดบิด
พอยืนมองแล้วนะ
จะรีบๆนะเดี๋ยว
เอาไปก่อนเอางั้นเราก่อนกัน
ครับผมครับ
เป็นไงบ้างฮะบทบาทที่ได้รับในเรื่องนี้
ก็ในเรื่องนี้นะครับผมรับบทเป็นกายครับผมเป็นแก๊งเพื่อนของนี่เล็ก วิเชียรแล้วก็แบงค์ครับผมก็ เติบโตมาด้วยกันที่ต่างจังหวัดครับแล้วก็มีเพื่อนเขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วพอกลับบ้านมามันก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องมารวมตัวกันมาเจอกันอีกครั้ง แล้วเหตุการณ์มันก็ ทำให้หมู่บ้านวุ่นวายเลยใช่ครับแล้ว พวกผมก็
ต้นเรื่องนี้เอง
ใช่ก็นี่แหละแก๊งเด็กเลว ประมาณนี้ครับ
เป็นไงบ้างครับเข้าคู่กับเพื่อน
ครับผมอันนี้ คือเราเป็น แก๊งเดียวกันครับแต่ว่าผมน่าจะเป็นคนที่ ดีสุด น่าจะที่ดีสุดแล้วครับ
มึงว่าดีที่สุดอะ ว่าเหี้ยสุด
ใช่ครับผมเป็นคน ดีสุดในกลุ่มเพื่อนในตัวละครครับผมก็ไม่อยาก spoil เยอะครับผมอยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
แต่เรียกว่าเราได้มีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องปอบยังไงบ้างพอได้เล่นแสดงเรื่องนี้
ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่า ทุกคน มีปอบอยู่ในตัวอยู่แล้วครับแม้กระทั่งผม ก็มี ทุกคนแบบ คนบนโลกใบนี้ผมรู้สึกว่าวันไหนที่เขาขาดสติขาด อะไรไปบางอย่าง ปอบจะอยู่ในตัวเขาทันทีครับ ใช่
แล้วเราล่ะฮะ
ครับผม ถ้าตอนเด็กผมคิดว่าปอบคือผีครับ แต่โตมาผมคิดว่าปอบคือคน ผมสงสัยมานานแล้วว่าแม่มดกับปอบมันแบบมันทำไมคล้ายกันจัง
อ่าฮะ
มันมีการล่าแม่มดอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วแบบชาวบ้านก็จะเป็นลุมเผาไฟนู่นนี่นั่นปอบก็คล้ายๆกัน ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะหรือว่ามันเป็นการแบบ พยายามผลักให้คนคนหนึ่งออกจากพื้นที่ตรงนั้นไปอะไรเงี้ยด้วยการกล่าวหาเขาว่าเป็นแม่มดหรือว่าเป็นปอบอะไรเงี้ย ใช่ครับผมก็เลยรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีอะไรที่แบบคล้ายๆจุดนั้นมากกว่าใช่
ถูกแล้วถูกต้องแล้วพี่อ๊อฟ ใน
ดี
อยากจะให้
มาก
ฝากเป็นภาษาอีสาน กับภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมหน่อยใน part ของอีสาน
ครับ
เอาแบ่งๆกัน
กะฝากติดตามภาพยนตร์หนังเรื่องห่าก้อมเด้อครับพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แค่นี้เหรอ ครับผมกับฝากภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมนะครับผม พวกผมนักแสดงแล้วก็ทีมงานพี่ออฟกับพี่บีบีกับแบบตั้งใจกันแห้งครับผมอยากให้มาเบิ่งกันแล้วก็มาสนับสนุนหนังที่มีแบบวัฒนธรรมอีสานให้แบบไปไกลระดับโลกได้แบบ เงิน ร้อยล้านพันล้านครับผมอยากให้รู้จักหนังเรื่องนี้มาเบิ่งกันหลายๆนะครับขอบคุณครับ
ม่อนนะฮะนิดนึงม่อนใส่อีสานให้เรานิดนึง อีสานเรา
ฝากได้เลยครับมาเบิ่งหนังห่าก้อมครับผมเป็นหนังอีสานล่ะที่สอดแทรกวัฒนธรรมคนอีสานบ้านเฮานะครับอยากให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมมองนะครับผ่านตัวละครนะครับ มาเบิ่งกันหลายๆครับผม ห่าก้อมครับ
พี่ออฟกับบีบีฝากนิดนึงสุดท้าย
น้องๆฝากไว้ขนาดนี้แล้ว
ไม่คนนี้มีหลาย part คุณ หลอกล่อ10มีกรอบเที่ยงแล้วนะ
นะ
19เข้าโรง19ทุกโรงภาพยนตร์
ค่ะก็ฝากละคร
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์ชิน ได้ค่ะเมื่อกี้คัดออกเนาะ ฝากภาพยนตร์เรื่องห่าก้อมด้วยนะคะ19 มิถุนายนนี้นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
พี่ออฟ ส่วนที่ฝากเลย
ก็คือไอ้มันมีคำอยู่คำหนึ่งที่ปูอยู่ในโปสเตอร์เราคือระวังจะปอบเห็นไหม มันหมายความว่าไงหมายความว่าปอบมันเยอะ ปอบมันเยอะ ไปไปมามาระวังตัวไว้ด้วยว่าเราจะเป็นปอบหรือเปล่า เพราะปอบมันอยู่ในตัวคนทุกคน มีปอบอยู่เสมอ ก็อย่า ปล่อยวางที่จะควบคุมมัน ถ้าเราควบคุมมันไม่ได้ มันจะควบคุมเรา
เฉียบโอเค ขอบคุณมากค่ะ
โซ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ